โอเคลุย ไม่เป็นไร มันมืดๆอย่างนั้นแหละ โอ้ย โหยเชี่ยหนัก หนัก เอาออกไม่ไหว โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธฟิตเนส ก็คือเราก็ต้องระวังเรื่องของ การถ่ายให้เห็นคน เพราะว่าเขาไม่อยากให้เราถ่ายให้เห็นคน ซึ่งมันก็เป็น มารยาททางสังคมที่ ถูกต้องแล้วล่ะ ก็พยายามจะไม่ให้เห็นคน ถ้าเห็นเราก็จะตัดออก ตอนนี้น่าจะไม่เห็น ไม่เห็นอยู่แล้วล่ะ ก็รู้สึกแบบว่า เข้าใจดี ตอนนี้ก็วอร์มก่อน หลังจากที่ไม่ได้ออกมานาน โอเค พัก สองนาที เออ ระหว่างนี้ก็เติมแผ่น เข้าใจดีว่าเป็นยังไง เพราะว่าผมเองก็เคยทำงาน มาเหมือนกัน เพราะบางท่านเขาก็ไม่ได้โอเคไง โอเค เข้าเรื่องกันเลย คือผมเองก็ต้องขอโทษคนดูด้วยที่ไม่ได้ลงคลิป แล้วก็จะบอกว่าสิ้นปีนี้ผมก็ไม่ได้แข่งแล้ว ด้วยอะไรบางอย่าง ในความไม่พร้อมอ่ะ ก็ขอโทษจริงๆ ก็รู้สึกผิดกับตัวเองมากๆ แต่ก็ต้องเรียกว่าอะไร เราเองก็ต้องเข้าใจอะ เข้า ไม่ใช่ ไม่ใช่เข้าใจ หมายถึงว่า ไม่ได้ขอให้เข้าใจ แต่ว่า โทษตัวเองไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ก็รู้สึกว่าประสบการณ์มันก็ทำให้เราเติบโตขึ้น นะครับ เพราะไม่งั้นนะถ้าคิดวนว่าแบบ ผมก่อนหน้านี้ผมก็คิดวนว่าแบบ เอ่อ รู้สึกผิดกับตัวเองแล้วทำไมทำแบบนั้น ทั้งที่ ทุกคนคาดหวัง ตัวเองก็คาดหวัง แล้วก็ มีคนที่รอดูเราอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่ามัน ผิดพลาดไปแล้ว ยอมรับมัน แล้วก็พัฒนาต่อ ประมาณนั้นแหละ รอครบสองนาที อีกสามสิบวิ ตอนนี้ผมมาฝึกอ่ะสามทุ่มแล้ว ก็เป็นเวลาที่คนน้อย แต่จริงๆแล้วถ้าผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเป็น member เราก็ถ่ายเลยโดยที่ไม่ต้องขออนุญาต จริงๆก็ไม่ควรหรอก แต่ก็คือเข้าใจแหละ มันคงมีเคสเกิดขึ้นมาบางทีเราไปคนอื่นมาถ่ายแล้วเห็นหน้าคนอื่นเงี้ย หรือว่ารบกวนแบบสมมติคนเขาจะเล่นตรงเนี้ย ถ้าเป็นผมผมเล่น ผมก็ไม่กล้าเล่น เพราะไอ้ห่านี่มันถ่ายมันต้องติดกูหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืม เข้าใจดี แต่จริงๆก็อยากถ่ายเพราะว่าที่เนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันเท่จริงๆ สามวิ โอเค ครบ มาเริ่ม โอเค โอ้เมื่อย คือไอ้ท่านี้ผมจะเล่นแค่สามแผ่นพอ ในอาทิตย์นี้ผมไม่เล่นเยอะ ถ้ามันกว้างไปก็เข้ามาใกล้ๆเลยนะ เพราะว่านี่มันคือมันกว้างมากใช่ อืม เออ นั่งตรงนี้ก็ได้นะ เมื่อยปะ เออ แบตจะหมด แบตใหม่จะหมด ก็คือวันนี้เป็นวันที่ไม่กลับมาเล่นเวทใช่ คือไม่ค่อยมีแรง สามแผ่นนี้ก็ถือว่าหนักแหละ เดี๋ยวจะเล่นอย่างเงี้ยสามเซตในท่านี้ แล้วก็ เอ่อ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ลองไปกินเหล้ามาเว้ย แล้วก็เข้าใจเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่กินเหล้าบ่อยคือไม่มีแรงยก หรือว่าพวกคุณมีแรงผมไม่มีแรงอะผมลองกินแล้ว แรงไม่ดีเลย <laughs> มันเหมือนแบบไม่มีเรี่ยวมีแรงอะ แปลกดี เดี๋ยวหลังจาก เอ่อ วิดีโอเนี้ย เอ้ย หลังจากวิดีโอเนี้ยผมอาจจะ เอ่อ ถ่ายเป็นช็อตช็อตเอาแล้วกัน เพราะว่าวิธีการฝึกอะ มันก็ไม่มีอะไรปะวะ เพราะว่าเครื่องเนี้ยมันเป็นเครื่องที่ดีอยู่แล้วอะ ผมพยายามหาซื้ออยู่ เดี๋ยวถ้าผมหาซื้อได้ ผมก็จะไม่มาที่นี่แล้ว เพราะว่าที่ละที่ยิมผมอะ เครื่องหลังอะ บางตัวที่นี่ไม่มีด้วยซ้ำ แล้วก็ผมคิดว่าเครื่องหลังผมอะสามารถพัฒนากล้ามหลังผมได้ดีขึ้นด้วยซ้ำ แต่ว่าผมขาดเครื่องอกนะ ซึ่งเครื่องอกบนอะ เครื่องเนี้ยเป็นเครื่องที่ดีจริงๆ ถ้าสมมติว่ามีโอกาสเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนมาลองนะครับ เครื่องไซเบกตัวนี้โคตรดี เหนื่อยว่ะ เมื่อกี้ขับรถวนทางด่วนอีก โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรสวยตังก็ไม่มี เกือบไปแล้วไง โอเค ยกก่อน มา เซตสอง โอ้ยเหี้ยหมดแรง คือวันนี้แม่งไม่มีแรงนะ ไม่ได้เล่นมาเป็นอาทิตย์อะ เวลาสังเกตนะผมสอน เวลาดูอะดูว่ากล้ามอกมันขยับอะเวลาฝึกอะ ถ้าเกิดว่าข้อศอกขยับมากกว่าอกอะ ยังไงก็จะโดนหลังแขน นะครับ นี่คือจุดสังเกตที่ทุกคนควรจะดูเวลาทุกคนเล่น ถ้าสมมติว่าศอกขยับเยอะ หลังแขนคุณจะโต แต่ถ้าตอนที่คุณนอนแล้วสังเกตผมเนี่ย ถ้าคุณเห็นนะนะเนี่ยอกผมจะค่อยๆหดเข้ามาอย่างนี้ นะครับ มันเสื้อผมจะค่อยๆพับอย่างเงี้ยนะ อันนั้นคือใช้ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวผมปิดกล้องก่อน เกรงใจชาวบ้านนะครับ บาย ไม่ถ่ายอย่างนี้ โอ้ยหมดแรงแล้ว พอแล้ว อันนี้ใช้ไม่ได้ เวลาดูต้องดูไกลๆไงว่ามีคนอยู่ โอเค ปิดไมค์ก่อน โอ้เหนื่อยโคตร เหนื่อยชิบหาย แหมดึกแล้วไม่มีสมองพูดเลย อืม ไม่รู้ว่ารอบหน้าถ้าเรามาใครจะถ่ายให้เราไม่รู้เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่าซ้ำ ถ้าเขาไม่ถ่ายขอคืน member ได้ป่าวะ <laughs> จริงๆก็เข้าใจว่ะแต่ว่าแบบเซ็งว่ะ แต่ก็เข้าใจมุม เซ็งเซ็งเซ็งแต่ก็เซ็ง เดี๋ยวอนาคตจะมียิมเป็นของตัวเอง มีแล้วแหละแต่แบบ เดี๋ยวซื้อแม่งให้หมดเลย อยากได้แล้วก็จะได้ถ่ายเต็มที่แล้วก็ทำไฟอย่างนี้เลยเท่โคตร ถึงเวลา ต้องระวังนะเวลากางเดี๋ยวกล้องฟาด เซตที่สอง พัก สองนาที ตอนนี้ถ่ายจอหน้ามาก <laughs> แต่มันเหมือนมันเหมือนไกลอ่ะมันเหมือนใกล้ไปอ่ะ ใกล้ชิบหายเลยแหละ ไหนลองดูดิเป็นไง กดอะไรก็กดอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีอะไรดู โอเคสองนาทีแล้ว เซตสุดท้าย หมดแรงโคตร ตอนนี้ก็ ครึ่งชั่วโมงเขาจะปิดแล้ว ผมจะฝึกอีกประมาณสามท่าพอละ ก็จะครบสี่ท่าเอ้ยจริงๆต้องห้าแต่ว่า เวลามันไม่พออ่ะมันก็ได้แค่นี้แหละ โอเคต่อไปเล่นไหล่เครื่องนี้ข้างหลัง เครื่องนี้ เครื่อง Hammer Incline ไม่ค่อย work สำหรับผมเท่าไหร่ ผมชอบ Cybex มากกว่าแล้วก็ ตัว Shoulder Press อันเนี้ย ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องที่ดี แต่ว่าที่ยิมเรามีตัวนึงแล้ว Life Fitness ตัวนี้ ตัวนี้เรา ตัวนี้เรามีแหละแต่ตัวนี้เราไม่มี ไอไอตัวเนี้ยเราอ่ะเคยจะรับของไอคนคนหนึ่งมาเว้ยมันโพสต์ขายใน Facebook แต่ว่ามันพูดจากวนตีนเนี่ยมันพูดจาแบบว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่แพงมากเลยนะครับเครื่องที่แบบว่านั่นนี่ แต่พอ สุดท้ายนะเครื่องแบบเนี้ยมันเป็นเครื่องเฉพาะกลุ่มมากๆมันไม่มีใครซื้อของมึงหรอกนะครับมันคือเวลาเราขอรอคือเรื่องของเรื่องคือเราขอรอขอต่อรองราคามัน แต่ว่ามันพูดจาแบบไม่เข้าหูซึ่งมันนานมากแล้วแต่จำไม่ได้จนปัจจุบันเนี้ยเพิ่งมาเจอล่าสุดว่ามันลดราคาลงจากแสน สามมั้งหรือแสนสามปลายนี่แหละตอนนี้มันขายแสนเก้าพันสมน้ำหน้า ไม่ซื้อมึงหรอก
ทำไมพูดแบบนั้น
ฮะ อ้าวก็กูไม่ซื้อไง
เดี๋ยวเป็นเหมือนแจ็คแปปโฮนะ
กูไม่ได้ไปเต้นที่ไหนก็หรอ กูไม่ได้เต้นที่ไหนกูอยู่ยิมเนี่ย เราไม่ได้พูดชื่อเราไม่เป็นไรหรอก <laughs> ถ้าเราพูดชื่อมันอะเป็นแต่เราไม่ได้พูดชื่อ ไม่ได้กล่าวถึงใครก็ไม่รู้นี่ คนขายก็มีตั้งหลายคน เอาจริงถามว่า เครื่อง เดี๋ยวหลบเสียงพวกนี้หน่อย หลบตรงนี้ ไม่มีคนเห็นด้วย เอาจริงๆเครื่องพวกนี้นะ ถามว่าจำเป็นกับการสร้างกล้ามมากไหมมันก็ยังมีเครื่องอื่นๆใช่ปะล่ะที่มันเป็นเครื่องจีนหรือเครื่องประเทศอื่นๆน่ะแต่ว่าบ้านเราใกล้แถวนี้แล้วก็ ในเมื่อเรามีสิ่งที่ดี เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีเพื่อลดสมองเรา แต่ข้อเสียคือราคาแพงอะแหละแต่ก็เข้าใจได้คือเครื่องราคาแบบเนี้ยตัวละแสนสองแสนเนี่ย ตัวนี้ตัวนึงเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะมีสามแสนเพราะว่าเขาเปลี่ยนเบาะมาเป็นแบบ เป็นเบาะแบบ Kevlar อืมเพราะว่าปกติเพราะว่าปกติอ่ะไอ้เครื่องพวกเนี้ยมันจะมีแบบเบาะที่เป็นแบบ ธรรมดากับเบาะที่เป็น Kevlar อย่างเงี้ย อันเนี้ยราคาก็จะสูงขึ้น โอเค ยังไม่ถึงสองนาที เอ่อ วันนี้ก็คงจะไม่ได้อธิบายอะไรมากเพราะว่าเรา ไม่รู้จะพูดอะไรดึกแล้ว สามทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวสี่สี่ทุ่มยิมเขาปิดแล้ว จริงๆเรามาถ่ายตอนสามสามทุ่มทุกวันก็ได้นะเขาเขาก็คนน้อยปะ อืมก็น่าจะเหมาะสมกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาแล้วกัน อาจจะขอทุกสามทุ่มอะไรเงี้ยคนไม่มากจะได้ไม่รบกวนคนอื่น อืม จริงๆก็เคารพเคารพสิทธิส่วนบุคคลของทุกคนแหละครับแต่ว่า อยากถ่ายอะ แต่ก็ไม่ได้ให้เห็นใครไงใช่ปะถ้าเราเห็นเราก็หลบแต่บางทีอะ มันเหมือนกับมันเกรงอะเหมือนกับนักกล้ามที่แม่งโพสแบบ มัวผมผมเคยเว้ยผมทำท่า cable cross อยู่อย่างเงี้ยแล้วมีอีอีคนข้างหลังอะอีนี่ก็โพสไปเถอะโพสโพสแบบโพสกล้ามอะไรเงี้ยแม่งโคตรรำคาญลูกตาเลยแล้วก็แบบกูไม่อยากเล่นอะกูไม่อยากมองหน้ามึงเพราะกูเล่นอกอยู่แต่มัน อกมันสะท้อนแล้วอีนี่อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยตลกเลย อย่างฮาเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นละเซตที่สอง มันก็เห็นตูมันเลย หลบเฉียงเฉียงแบบนี้ แล้ว โอ้ยเมื่อย โอ้ไม่ได้เล่นนาน คือล่าสุดเพิ่งเล่นในเครื่องนี้สามแผ่นไปตอนนี้สองแผ่นกูจะตายแล้วสามแผ่นหรือสามแผ่นยี่สิบนะ อันนี้แผ่นละสิบห้าโอ้แย่แล้ว ถ่ายอยู่ปะ โอเค เติมสิบสหน่อย จริงปะติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์เพลง ติดลิขสิทธิ์เพลงลงไม่ได้หรอก แต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะก็ปล่อยปล่อยไป เราไม่ได้คาดหวังกำไรอะไรอยู่แล้วเราถ่ายเล่นๆให้ประชาชนดู คือด้วยความระยะใกล้ของเลนอะ แม่งใกล้แบบใกล้แบบอย่างนี้แล้วตอนนี้ จะติดหน้ากูอยู่แล้ว แต่มันก็จะได้ยินเสียงชัด แล้วมันก็จะไม่รบกวนคนอื่น แต่มันคือใกล้สัตว์ใกล้แบบนี้เดี๋ยวให้ดู ใกล้แบบนี้ อยากรู้ใช่ไหมใกล้ใกล้แค่ไหน ใกล้มากอะเห็นปะ เห็นได้ไหม มันใกล้อย่างเงี้ย ใกล้เหมือนเงี้ยอย่างนี้แล้วเนี่ย กูก็เขินไงมันจ่อกูจัดอะ อ่ะลืมกด พัก ต่อไปท่าที่สี่ คิดว่าน่าจะได้สักห้าท่า คือท่าเนี้ยท่าที่เราเล่นไปเมื่อกี้อันนี้อันนี้คือท่า จับไว้ดิพอแล้ว เอ่อท่าเนี้ย มัน เจ็บศอก เวลาเล่นเยอะๆมันเหมือนมัน คานมันยาวนะมันไม่เหมือนดัมเบลผมจะเจ็บตรงนี้ ผมก็เลย ปรับท่าให้ไม่ต้องใช้ตรงนี้ช่วย ก็คือใช้เครื่องนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะดันตรงนี้เราทั้งสองข้าง ข้อดีของมันก็คือคานมันสั้น มันก็ง่ายขึ้นโดนไหล่ขึ้นนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ โดน ไหล่ข้างนะครับใน ลักษณะเครื่องแบบเนี้ยจะ มีอยู่ หลายแบรนด์ใช่ไหมแต่ว่าแบรนด์ที่ผมชอบที่สุดก็คือ Cybex เหมือนเดิมองศาดีสุด เดี๋ยวลองโชว์ให้ดู แต่ว่าอุปกรณ์ที่เราเล่นคืออุปกรณ์ เอ่อ Life Fitness มูหลานโทรมา
หน้ามืดเลยตรงเนี้ย
ไม่เป็นไร ระวัง มืดก็ช่างมันก็หามุมใหม่ ตอนนี้เขาปิดเพลงแล้วดีใจจังเลยเหมือนปิดเพื่อเราแต่ไม่เขาจะปิดยิม <laughs> ไม่ได้ปิดเพื่อเรา ก็เพิ่มน้ำหนักเซต สี่สี่ท่าพอดี เล่นเป็นสี่ท่า ถ้าผมรวยนะ ผมจะเปิดยิม ใหม่ แล้วผมก็จะเปิดดึกๆแม่งเลย ปิดดึกๆแต่ใครจะเฝ้าให้กูวะ อาจจะใช้ระบบสแกน เข้าออก แล้วก็ จัดการเองบริหารบริการตนเอง อยากจะมีอย่างนั้นเหลือเกิน ไอคนที่จะเล่นกลางคืนมึงก็เล่นเต็มที่เลยมึงไม่นอนก็เรื่องของมึง เจ๋งเลยเป็นไปได้นะ อยากทำเหลือเกิน แต่ก็ ค่าใช้จ่ายก็สูง ผลกำไรก็ต่ำถ้าสมมติว่าเปิดยี่สิบสี่ แต่มันก็มีฟิตเนสยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ไม่รู้เขากำไรอะเปล่ากำไรแหละ ไม่งั้นเขาจะทำทำไมวะ ไม่เขาก็แค้นแบบผมนี่แหละที่ไม่เล่นดึกไม่ได้เล่นดึกเด็ก แต่ บางทีก็ไม่อยากเล่นดึกเหมือนกัน ถ้าผมถ้าผมเป็นพนักงานผมก็อยากกลับบ้านเร็วๆเหมือนกันแหละ มันเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะ โอ้ย เหนื่อยสุดๆ ตอนนี้กลับมากินเอ่อ สามสี่มื้อแล้วเมื่อเช้าหมูปิ้ง กลางวัน เวขนมปัง บ่ายสามสลัดผัก ตอนเย็นข้าวผัดปู เดี๋ยวกลับไป มื้อที่ห้าแล้วดิ ใช่ปะ เช้ากลางวันบ่ายสามหกโมงโอ้ยมื้อที่ห้า มื้อที่ห้าเดี๋ยว อยู่ใกล้แถวๆเนี้ยเดี๋ยวไปฟิตเวย์แล้วก็ ซื้อเวย์อีกกระปุกหนึ่งเพราะตอนนี้ฟิตเวย์ราคาลดอยู่หน้าร้าน บอกเทคนิคนะครับบอกเทคนิคเข้ามาใกล้ๆ ฟิตเวย์หน้าร้านราคาถูกสุด Shopee ไม่ถูกแล้วก็ตอนนี้หน้าร้านเนี่ยเขาบอกว่าเขามีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาเปลี่ยนตัวการ์ตูนตรงถังเขา โคตรคุ้ม ปิดไฟแล้วเขาปิดไฟแล้ว เดี๋ยวอีกเซตหนึ่งเราจะกลับบ้านแล้วตอนนี้มัน ดึกแล้วไง กี่โมงแล้ววะไหนวะ ตอนนี้มันจะสี่ทุ่มแล้ว เดี๋ยวเรา กลับกันก่อน เราเสร็จอีกเซตหนึ่งก็พอแล้ว เราเกรงใจเผื่อพี่พนักงานเขาจะเก็บของ
อืม
ไป เอาจริงนะผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นเวทดีอะไรขนาดนั้นหรอกผมก็เล่นมั่วๆไปเหมือนพวกคุณนั่นแหละ หยอกหยอกหยอกแต่ว่าบางครั้งเนี่ย ในการแข่งขันมันก็สำคัญแต่ถ้าเล่นให้มันสนุกก็สำคัญเหมือนกันนะครับแต่ว่าเล่นให้ครบส่วนกล้ามเนื้อก็พอแล้วต้องอะไรมาก โอเค เดี๋ยวเราติดไมค์แล้วอัดวิดีโอใหม่ ตอนที่อยู่ข้างล่างก็บรรยากาศยิมก็ครั้งนี้ไม่มีคนละ หันมา เห็นไหมว่ายิมมันเท่ขนาดไหนถ้าเป็นไม่ได้ผมก็อยากจะมียิมแบบนี้เหมือนกัน แม่งโคตรเท่สัสเครื่องแม่งก็ สุดยอดที่สุดแล้ว เท่าที่เคยจะเล่นมาที่นี่ยังเป็นหนึ่งในใจของผมเสมอนี่ไปดีกว่าไป ไป หมดแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ฝึกเสร็จแล้วไม่เป็นการรบกวนใครอย่างแน่นอน นี่เฮ้ยหน้ามืด ไปกลับบ้านกันตูน คือ เวลานี้ก็เป็นเวลาดึกมากแล้ว
อืม
หารถไม่เจอ
ใช่
<laughs> ตลกแล้ว <laughs> เฮ้ยรถหาย
ตอนแรกคิดว่าจอดตรงนี้
ไม่ใช่แล้วสมองเลอะเลือนแล้ว ก็ฝึกไปสี่ท่าชิวๆพอละเดี๋ยวกล้ามโตเกินเดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยเอ่อมาถ่ายเองแล้วกันเพราะว่า เขาก็กังวลไม่รู้ว่ะ นอยอ่ะ ไม่ให้ถ่ายนอยอ่ะ
อืม
ขอใครได้บ้างอ่ะขอให้หน่อยได้ไหม ยิมเท่แต่ไม่ให้ถ่ายโถเอ้ย
ให้ถ่าย
แต่ขอไปคุยกับผู้บริหารก่อนว่าสัตว์ แต่ก็ให้ถ่ายแหละแต่ก็ขอบคุณมากเขาก็ต้องพูดไปงั้นนะ
ไม่รู้เลย
<laughs> ไม่เป็นไร จริงๆอยากขอ member คืนน่ะ เดี๋ยวลองไปคุยกับเขาดีกว่า
ไม่ได้หรอก
ส่วนใหญ่มันมันถ่ายมันไม่คืนเว้ย เออ
มันก็ต้องมีกฎก่อน
มันไม่มีกฎเลยเด็อยู่ๆมันก็ขึ้นแค่ป้ายบอกว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่จะไปขอเมม refund อะ
ก็โวยวายเดี๋ยวเขาก็คืนเนี่ย
เนอะ จะอายเขา
ไอ้คนน่ะ
ใช่
พี่รู้จักเจ้าของไปโวยไป ไปโวยวายแล้วพูดเล่น เดี๋ยวครับ โทรกลับ โอเคตอนนี้ผมก็อยู่ในรถแล้วทุกท่าน ขับรถกลับบ้านเดี๋ยวผมจะไปกินข้าว ผัดปูหน่อยได้ไหม จะไปซื้อเวย์ดึกแล้วไม่ไปนะ
แล้วแต่
ห้าทุ่มแล้วอะ ไปก็ได้มั้ย ไปให้มันจบจบ หรือว่าค่อยไปวะเดี๋ยวถามนักเรียนก่อนเขาจะเอาเวหรือเปล่า อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยมาพรุ่งนี้ก็ได้ เออเผื่อเผื่อพี่เขาฝากซื้อด้วย อืมโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ่ายได้นิดเดียว แต่มันก็ไม่มีอะไรแหละเดี๋ยวค่อยมาถ่ายตอนเล่นคนอื่นดีกว่านะ คลิปนี้จะได้ประโยชน์ไหมวะเนี่ย ไม่เป็นไร ประโยชน์มีไหมเนี่ยคลิปนี้
ไม่
ไม่เป็นไรนะถ่ายให้ดูพอละ
ไม
น้องๆก็ไป่เล่นตามแล้วกันนะอาจจะมีนิดนึง โอเคไปก่อน